สวัสดีครับ ผมตี๋จากเพจ SCT นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิวตัว Next Gen Sport นะครับ ขับ สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดกันเลยนะฮะ และที่สำคัญมีการเพิ่มออปชั่นนะฮะ มูลค่า สามหมื่น บาทกันด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวสปอร์ตนะครับขับ สี่ ตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ และที่สำคัญมีคุณสมบัติอะไรกันบ้างนะครับ มาเชิญรับชมกันครับ ในส่วนของตัวสปอร์ตขับ สี่ นะครับ ในราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็มาเริ่มในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนนะครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นติดอักษรโลโก้ฟอร์ดนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะ เป็นตัวเดิมมาจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับตัว ไฟหน้ารถนะฮะ ตัวนี้ใส่ตัวกรอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ สวยๆกันเลยนะฮะ ตัวไฟหน้ารถเราเป็นตัวไฟ แอล อี ดี ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime นะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ และที่สำคัญนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ ไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนเรื่องของกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นสีเทากาไฟนะครับ สลับกับตัวกันจะอา กันชนกันชนด้านล่างนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเงินเมทัลลิกนะฮะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ และที่สำคัญในส่วนของช่วงล่างอ่ะช่วงด้านล่างเนี้ยอย่างที่ผมชี้เนาะ มาเพิ่มในเรื่องของตัว รากจูงนะฮะ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้สูงถึง สามจุดห้า ตันนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทางนี้ต่อเลยนะฮะ มาส่วนของข้างรถกันบ้างนะครับ ในส่วนของข้างรถนะครับ ตัวนี้นะฮะเราใช้เป็นตัว แม็กนะฮะขนาด สิบแปด นะฮะแม็กหน้าตาแบบนี้เลยนะแม็กเดิมมาจากโรงงานนะครับ ส่วนของเรื่องยางนะฮะตัวนี้หน้ายางของเราก็ใช้เป็นตัวหน้ายาง สองห้าห้า นะฮะ หกห้า นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นของ Goodyear นะฮะก็คือเป็นยางมาจากโรงงานเป็นยาง เอช ที นะฮะ พร้อมๆกับตัวช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ช่วงล่างต้องบอกว่าที่อยากจะมานำเสนอให้กับตัว เอฟ ซี ทุกท่านรวมไปถึงแฟนคลับนะครับ เป็นช่วงล่างของโช้ค monotube นะครับ ตัวนี้ที่สำคัญเพิ่มความนุ่มนวลในขณะเราขับขี่ด้วยนะโอเค มาดูจุดกันต่อไปนะฮะมามาดูในส่วนของตัว แก้มประตูกันบ้าง แก้มประตูตัวนี้เราติดอักษรนะฮะเป็นตัวเทอร์โบนะครับ และที่สำคัญตัวกำลังเครื่องยนต์ของตัวเจ้าสปอร์ตตัวนี้นะฮะ ให้แรงม้าสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ พร้อมมาพร้อมกับแรงบิดสูงถึง สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะฮะนอกจากในส่วนของตัวกำลังเครื่องยนต์กันแล้ว เจ้าตัวสปอร์ตขับ สี่ ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับบันไดข้างกันลื่นนะครับ นี่เลยหน้าตาแบบนี้ครับบันไดข้างกันลื่นนะฮะ นะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวเลยครับกันทั้งชิ้นเลยนะครับ เป็นสีเดียวกันทั้งชิ้นเลยนะ มาพร้อมกับตัวมือจับนะฮะตัวนี้เราเพิ่มเบ้ามือจับมาให้ด้วยนะครับ พร้อมติดคิ้วนะฮะ กันสาดให้กับตัวรถเพิ่มความสวยงามเช่นเดียวกันนะโอเค เรามาดูในส่วนของด้านหลังรถกันบ้างครับ ด้านหลังตัวรถนะฮะตัวนี้เป็น liner นะมาจากโรงงานเลยนะ liner มาจากโรงงานเนอะหน้าตาสวยๆมาพร้อมกับตัวอุปกรณ์นะฮะที่ช่วยในการ ยึดจับหรือเพิ่มอุปกรณ์ในการติดเสริมเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะตัวนี้คือเหมือนกับว่าทาง Ford เองเนี่ยเขาเล็งเห็น ให้กับถึงให้กับคุณลูกค้าว่าเอออยากจะติดเกี่ยวกับตัวพวกแคมป์เองหรือก็ตามนะหรือติดอุปกรณ์เสริมก็ตามเนี่ยทางตัว Ford เขาก็เจาะไม้เพิ่มเติมนะครับนี่เลยนะฮะแค่เรางัดตรงนี้ออกมานะมันก็จะมีช่องเจาะที่เราพ่วงต่ออุปกรณ์เสริมได้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังกระบะกันบ้าง ในส่วนของด้านหลังกระบะนะฮะก็ตัวนี้เป็นอักษร Ranger นะครับพิมพ์ตัวนูนเลยนะฮะจากเดิมสวยงามมากครับมาพร้อมกับตัว ไฟ ไฟเบรกไฟหลังนะฮะตัวนี้ต้องบอกว่าไฟหลังเขาเนี่ย สวยงามครับเปลี่ยนใหม่เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะหน้าตาแบบนี้เลยเป็นไฟ แอล อี ดี ละมาพร้อมแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับครอบไฟหลังด้วยนะฮะสวยงามมากและที่สำคัญนะครับรุ่นนี้นะฮะอีกหนึ่งจุดที่ผมอยากมาแนะนำเลยมีตัวบันไดเหยียบทางขึ้นนะครับหลังกระบะด้วยต้องบอกว่ารับน้ำหนักได้เยอะนะฮะเดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูเลยนะครับ เนี่ย รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวรถนะครับมีกล้องมองหลังมาพร้อมให้อีกหนึ่งจุดนี้นะครับตรงติดตรงโลโก้เลยนะฮะและที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ให้อีกสี่จุดนะครับ สี่จุดนะฮะแล้วก็ด้านหน้าอีกอีกสี่จุดนะครับต้องบอกเลยว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถด้วยนะ ส่วนบนตัวบนหลังคารถนะครับตัวนี้เราก็ติดเป็นตัว เสา shark fin นะครับก็เพิ่มความสวยงามเช่นเดียวกันนะครับก็รับสัญญาณได้ดีด้วยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันบ้าง ฝาท้ายครับตัวนี้เราเพิ่มในส่วนของออปชั่นจะเรียกออปชั่นก็ไม่ได้นะครับต้องเรียกว่า เอ่อเป็นตัวช่วยผ่อนแรงดีกว่านะครับ ถามว่าตัวช่วยผ่อนแรงดียังไงนะกับสำหรับผู้หญิงนี่ที่แบบว่าเวลาเราเปิดฝาท้ายเนี่ย แล้วต้องรับน้ำหนักปริมาณมากๆเนี่ยต้องบอกว่าถ้ามีระบบ Easy อ่า Easy Easy Lift เข้ามาเนี่ยแทบจะใช้แค่มือเดียวนะเพราะว่ามันเบามากเนี่ยผมใช้มือเดียวเบามากนี่ครับตัว Easy Lift อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมให้กล้องแผ่นมาเลยเนอะ กล้องแผ่นมาเลยอ่ะนี่ครับ Easy Lift ตัวเนี้ยตัวเนี้ย มันจะช่วยทำให้เราผ่อนแรงลงไปได้ครับโอเค โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัวสปอร์ตขับสี่นะครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในกันบ้างว่ามี ในส่วนไหนที่เพิ่มเติมกันนะครับ ก็ในส่วนของตัวสปอร์ตขับสี่นะครับก็จะเป็นเบาะหนังคู่หน้านะฮะ เป็นเบาะตัวปรับปกตินะครับพร้อมกับตัวพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันนะครับและที่สำคัญตัวหน้าจอมาตรวัดตรงกลางเนี่ยตัวนี้จะมีขนาดแปดนิ้วนะฮะหรือจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอกลางเองก็ตามตัวนี้หน้าจอกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอ Sync by โฟร์ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นะครับต้องบอกว่าสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay รวมไปถึงเรื่องของ Android Auto เราก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับก็จะซิงก์กันทั้งระบบเลยนะครับใช้งานง่ายนะฮะและที่สำคัญเรามีปุ่มปรับ อ่าเราต้องเรียกว่าเป็นตัวโหมดปรับ โหมดขับมากกว่านะโหมดขับได้สาม สามรูปแบบเลยไม่ว่าจะขับสองนะฮะเป็นขับ สอง เอช นะครับเป็น สี่ เอช นะครับ สี่ เอช หรือเรียกง่ายๆว่า สี่ High นะครับแล้วก็เป็น สี่ Low นะครับแล้วก็สามารถใช้งานในรูปแบบของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อได้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของการขับขี่เนี่ยเราสามารถปรับได้หกแบบเดี๋ยวผมพามารับชมกันครับว่าปรับหกแบบกันยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวให้กล้องแผ่นมานะครับ ขออนุญาต เอ่อตอนนี้นะครับเราไม่ต้องใช้กุญแจละมันเป็น push start นะฮะ เราสตาร์ทมือได้นะครับ อ่านี่นะเดี๋ยวสังเกตตรงตรงมาตรวัดนะครับ ตรงมาตรวัดกันนะครับอ่าโอเคขึ้นละ ก็โหมดแรกที่เราโหมดแรกใช้งานนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับลดแอร์นิดนึงนะครับแอร์มันค่อนข้างจะดัง อ่ะโอเคครับ อ่ะขึ้นแล้วครับโหมดแรกนี่ใช้ก็คือเป็นตัวโหมดขับขี่ปกตินะฮะมันอาจจะเร็วนิดนึง นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเพราะว่ามันต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอ่ะโหมดที่สองนะครับจะเป็นโหมด Eco Mode นะครับเป็นรูปใบไม้นะครับโหมดที่สามจะเป็นตัวโหมดลากพ่วงนะครับ ครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะเนื่องจากผมเปิดประตูทิ้งเอาไว้นะมันต้องปิดประตูด้วยนะ โอเคส่วนโหมดที่สี่นะครับจะเป็นโหมดถนนลื่นโหมดที่ห้าที่เมื่อสักครู่ผ่านไปเนี่ยจะเป็นโหมดโคลนและร่องโคลนนะฮะโหมดสุดท้ายจะเป็นโหมดทรายสำหรับในส่วนของโหมดโคลนนะฮะอาจจะต้องมีการ เอ่อเข้าเกียร์ว่างนะครับแล้วก็ ดันตัว ตัวปุ่มนะครับที่ตัวโหมดปรับเนี่ยเป็นตัว สี่ แอล ถึงจะถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับนี่ครับนี่จะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของการขับสี่นะฮะเดี๋ยวผมให้กล้องมาแพนอีกจุดหนึ่งนะครับในเรื่องของตัวการเปิดไฟนะครับ ตัวนี้เราก็ย้ายมานะครับจุดจุดเปิดปิดไฟเนี่ยอยู่ตรงนี้ละ ก็ ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากเช่นกันนะครับและที่สำคัญในเรื่องของการเปิดปิดประตูเนี่ยนะครับก็ย้ายมาเช่นกันแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่า ตัวที่เราเปิดปิดนะจะอยู่ตรงจุดตรงนี้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับอยู่ตรงเบ้ามือจับเรียบร้อยแล้วฮะ ซึ่งต้องถามว่าแต่ก่อนเนี่ย เวลาเราเปิดปิดตรงเนี้ยมันมันเกิดมันมีโอกาสที่จะเกิดหักได้ง่ายๆทาง Ford เขาก็แก้ปัญหาครับย้ายมาจุดตรงนี้เลยจุดตรงเบ้ามือจับครับ ก็ต้องบอกว่าลดปัญหานี้ได้ค่อนข้างเยอะครับในส่วนของการเปิดปิดรวมไปถึงการหักนี้ตรงด้วยนะฮะ โอเคก็ เอออีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมนี่ผมอยากจะพามานำเสนอนะในส่วนของตัว Next Gen Sport ขับสี่ตรงนี้นะครับมีระบบ ชาร์จ wireless นะฮะไร้สายด้วยแค่แค่เรามีโทรศัพท์เนอะสตาร์ทรถนะครับก็สามารถเชื่อมต่อได้ตรงนี้เลยเราแค่วางก็เป็นการชาร์จละแบบไร้สายนะครับมาพร้อมกับจุดเชื่อมต่อนะครับ ยู เอส บี สองจุดนะฮะก็ใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเคก็สำหรับภายในนะครับตัวสปอร์ตขับสี่ก็จะประมาณเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะเข้ามารับชมนะครับก็ทางตี๋แล้วก็ทางทีมงานก็ยินดีเลยนะครับสามารถเดิน ต้องเรียกว่าสามารถ walk in เข้ามาที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์ได้ด้วยนะหรือจะสามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับเบอร์โทรอยู่ที่ ศูนย์ เก้า สาม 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 ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ นะฮะหรือจะติดต่อมาอีกหนึ่งช่องทางก็ได้นะครับมาทาง inbox นะครับผมก็มีทางเจ้าหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นผมเองนะครับที่ตี๋นะหรือรวมจะไปถึงคุณตู่นะฮะที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ช่วยกันตอบนะครับหรือให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับตัวรถนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าถ้าเกิดมีการหรือมีคลิปอะไรดีๆนะครับที่อยากจะมาแนะนำให้กับชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งกันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ยังไงทางตี๋เองก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ